Mi สิบ T นะครับผม ฝาหลัง โก่งครับ เห็นได้ชัดครับ เครื่องนี้ใช้งานมาประมาณ สี่ ปีเศษๆนะครับ นี่นะครับ step แรกคือฝาแตกก่อน นะอันนี้ฝาเราแตกแตกนานแล้วล่ะนะแล้วก็ล่าสุดก็แบตบวมนะตอนนี้เราสั่งซื้อฝามาแล้วฝาอยู่นี่นะแล้วเดี๋ยววันนี้ไหนๆเราลื้อละนะ เราก็จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปด้วยในครั้งเดียวกัน นะอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะก็อันนี้เป็นฝาฝาหลังของสั่งมาจากออนไลน์ ครับวางอยู่นี่ นะแต่น่าจะ น่าจะมีมาตรฐานอยู่พอใช้ได้แล้วก็แบตเตอรี่ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ คิดว่าน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่แบตเตอรี่เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนสอง สองอะไรนี้นะนะเดี๋ยวเรามาเปิดตัวนี้นะในถุงในซองอุปกรณ์ครับก็ซื้อฝาก็แถมมาอุปกรณ์มาแล้วก็กาวด้วยส่วนซื้อแบตเตอรี่มาก็แถมอุปกรณ์และก็ไขควงมาด้วยนะ อันดับแรกนะครับเราได้ทำการ burn ได้ทำการ burn เอาตัวแบตเตอรี่ไปตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็เครื่องบอกว่าจะ shutdown ในสามสิบนะเดี๋ยวเราปล่อยให้เขา shutdown ไป นะเดี๋ยวต่อไปที่เราต้องทำก็คือเดี๋ยวเราจะเอาฝาหลังออกนะครับ ก็เนื่องจากฝามันปูดอยู่แล้วนะงั้นการเอาฝาหลังออกก็ไม่ยากแล้วนะ ก็ถ้าเรา ใหม่ๆเลยถ้ายังไม่ปูดมันก็จะไม่มีร่องรอยเนี่ยเราก็งัดนะก็ง่ายๆ ก็งัด ชุดแบตเตอรี่นะก็นะก็จะมีสายแพนะคาดอยู่ด้าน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 นี้เราต้องถอดออกการถอดออกคือต้องถอดโมดูลนี้ออกนะให้สังเกตว่ามันจะมีน็อตสีเขียวอยู่ทั้งหมดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดอันนะแล้วก็มีน็อตสีดำกับมีน็อตสีขาวซึ่งตรงนี้เนี่ยเราใช้ไขควงที่เขาแถมมาให้ในชุดนะเดี๋ยวเราทำการถอดออกได้ นะเราต้องไขต้องเลือกใช้ตัวที่มัน ตัวที่มันขนาดถูกต้องนะเราถึงจะทำถึงจะถอดออกมาได้ ไปนะครับเราต้องยกโมดูลนี้ขึ้นมาทีนี้โมดูลนี้ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีสายแพนะที่อ้อมจากข้างหน้าเนี่ยอ้อมอ้อมชี้ไปในทิศทางนี้นะงั้นวิธีการที่ถูกเนี่ยเราควรจะงัดฝานะขึ้นมานะแล้วเดี๋ยวเราจะได้แกะฝา แกะชุดโมดูลได้ นะโอเคอันนี้คือโมดูลฝากล้องถอดออกมาแล้วนะแล้วก็วางไว้ นะชิ้นต่อไปที่เราต้องถอดออกมาคือตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราก็เปิดโมดูลด้านหน้าตรงนี้ขึ้นมานะ โมดูลนี้นะเราก็ค่อยๆแงะขึ้นมาเวลาเราแงะขึ้นมานะเราก็ระวังสายแพอยู่ด้านล่างตรงนี้นะเดี๋ยวต้องเปิดเขาออกด้วยนะต้องถอดเขาออกด้วยนะวิธีการก็คือก็ยกขึ้นมาตรงๆเลย นะ ยกโมดูลนี้ขึ้นมาตรงๆ เห็นไหมเขาจะมีสายแพอยู่ข้างล่าง นะวิธีการก็เดี๋ยวเราถอดปลดสายแพตรงนี้ออกนะเขาจะเป็นซ็อกเก็ตเล็กๆนะก็จะเป็นซ็อกเก็ตเนี่ยนะตรงนี้นะเราเห็นเล็กๆนะเราก็งัดออกมาอ่าเขาก็หลุดออกมาแล้วแต่ว่าเราแยกโมดูลโมดูลด้านหน้าออกไปแล้วนะแล้วก็วางเก็บไว้ก่อนนะ โอเค อันนี้คือโครงสร้างของเครื่องแล้วนะ ตัว เลนส์กล้อง ตัวชุดโมดูลของกล้องก็จะมีรุ่นนี้มีกล้องอยู่สามตัวนะ แล้วก็มีชุดแฟลชอยู่ตรงนี้นะนะส่วนตัวนี้ก็คือเมนบอร์ดของเขานะ ตัว ซี พี ยู เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีขดลวดทองแดงไว้สำหรับระบายความร้อนนะ เดี๋ยวสิ่งที่เราต้องถอดนะก็คือเราต้องถอดแบตเตอรี่ วิธีการถอดแบตเตอรี่เดี๋ยวต้องถอดตัวตัวขาเนี่ยออกมา วิธีการถอดก็ไม่ยากนะ เราก็แงะเอาซ็อกเก็ตนี้ขึ้นมานะแล้วก็เป็นสายแพรนะ เป็น pin เล็กๆนะ เราก็เก็บรวบมาไว้ข้างล่าง อ่า นะ เสร็จแล้วเดี๋ยว step ต่อไป เราก็ทำการแกะตรงสัญลักษณ์ที่เขียนว่า A แล้วก็ B ตรงนี้นะนะตัว A กับ B เนี่ยเห็นไหมตัวแบตเตอรี่เขาบวมชึงเลยมันนิ่มเลยนะแต่ตอนนี้เรา discharge แบตเตอรี่ออกไปแล้วเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ดังนั้นก็ถ้าจะระเบิดก็ความอันตรายความรุนแรงก็อาจจะน้อยหน่อย แต่ก็ยังมีไฟอยู่ในชุดนี้นะก็ต้องระมัดระวังนะทำด้วยความระมัดระวัง นะ การการเลาะ เอาแถบตัว A ออกนะตอนกรีดก็ระวังเรานิดนึงนะปกติก็ใช้พลาสติกดีกว่าเพราะว่ามันอยู่กับชุดแบตเตอรี่แล้วนะเราเลาะตัวนี้ออกอ่าเลาะ A ออก มันจะเป็นเหมือนเทปกาวเล็กๆนะอ่าพอเราเลาะ A ออกแล้วใช่ไหมเราก็เลาะ B นะตามด้วย B นะ อ่าเรากรีดนิดนึงเราเหมือนเดิมเราใช้พลาสติกนะในการรูดหาเขาออก อ่าโอเค ตอนนี้เราได้ครบถ้วนกระบวนความนะต่อไป สายต่อไปที่เราจะแนะนำให้แกะคือสายนี้นะเนี่ยมันก็จะเป็นขั้วต่อของแบตเตอรี่นะเราก็งัดซ็อกเก็ตเขาขึ้นมานะ ก็ทำด้วยความเบามือ นะ อ่าโอเคเขาหลุดออกมาแล้วเห็นไหมอ่าโอเคเราก็กาง อ่าตอนนี้ก็คือแบตเตอรี่เราโดยรอบของแบตเตอรี่ตอนนี้เราแกะอุปกรณ์หมดแล้วอ๋อเหลือพลาสติกตรงนี้นิดนึงเห็นไหมพลาสติกด้านนี้นะที่เขาซีลแบตเตอรี่อยู่นะก็ใช้วิธีการเดียวกันก็ใช้อ่าตอนนี้เราทำกับแบตเตอรี่ก็ต้องระมัดระวังละ เราก็ใช้อุปกรณ์ที่หลีกเลี่ยงโลหะนะ ในการขูดเขา นะ แกะเทปทั้งหมดออก โอเค อ่าเดี๋ยวเพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่มันบวมแล้วมันก็อาจจะง่ายขึ้นกว่าปกติถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆนะครับไม่ต้องถามครับไม่ต้องสืบ ยากมากอ่าสังเกตดูด้านล่างนะด้านล่างนะเห็นไหมกาวมันเริ่มเสื่อมสภาพนะโอเค อ่าเราก็ล็อกอ่าอ่าเราก็ได้แบตเตอรี่ที่บวมชึงออกมาหนึ่งก้อน นะแต่น่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้อึดที่สุดในบรรดาทุกยี่ห้อนะ ยี่ห้อบางยี่ห้อเนี่ยสามปีก็ไปแล้วอันนี้อยู่ได้สี่ปีกับอีกสองเดือน นะก็เฉลี่ยแล้ว นะในนี้เขียนข้อมูลอะไรไว้บ้างนะเป็นลิเธียมโพลิเมอร์แบตเตอรี่นะของมี่ นะ voltage ที่เขียนไว้เป็น สี่จุดสี่ห้า โวลต์ ดี ซี ขนาด สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ นะ โอเคแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะเป็นยี่ห้อเนี่ยนะซื้อมาจากออนไลน์นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บี เอ็ม ห้าสิบสาม High Quality นะพอแกะมาแล้วก็ได้แบตเตอรี่หน้าตาแบบนี้ออกมานะพร้อมชุดถุงเครื่องมือตรงนี้นะมาพร้อมเลยแล้วก็แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะการติดกาวเนี่ยแทนที่เราจะติดไปบนเมนบอร์ดนะเราเอาแบตเตอรี่แปะไป วิธีการที่ทำให้สะดวกนะก็เดี๋ยวเราเอาเอากาวนะติดกับแบตเตอรี่ก่อนนะเราดูว่ามันลงไปท่าไหนก็เดี๋ยวเราจะลงไปท่านี้ถูกไหมเราลงไปท่านี้ดังนั้นเนี่ยเทปกาวต้องติดอยู่ด้านนี้นะเป็นสองแถบตรงนี้เนี่ยเราก็ติดลงไปอย่างนี้นะติดไปสองอันแล้วเดี๋ยวเราลอกรอไว้ อ่าโอเคเดี๋ยวเราลอกออกมา ทีนี้มีก็มีความสำคัญนะ ก็เวลาเราทำโทรศัพท์ตกนะตัวโทรศัพท์จะไม่ได้ดันฝาจนฝาแตกกระจายออกมาอ่าพอเราทำนี้เสร็จใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราลอกชั้นนี้ออกมันก็จะเป็นกาวที่ใช้สำหรับติดลงไปในพื้นด้านหลังนะ โอ้ลองช่วยกันลอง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 เราก็เอาแบตเตอรี่นะยัดลงไปในในซ็อกเก็ตเขาในถาดของเขาให้มันตรงกันพอดีนะ อ่าเราแถบสีแถบ B เอาไว้ด้านนอกอ่าแล้วเราแล้วเราก็ติดลงไป อ่าเรียบร้อยแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ติดเมนบอร์ดเราก็คลึงนิดนึงนะให้เขาแน่น นะพอแน่นเรียบร้อยนะสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเนี่ยเราก็เอาซ็อกเก็ตใส่คืนกลับไปที่เดิม นะ โอเคแบตเตอรี่ไอตัวสายแพรตรงของแบตเตอรี่มันอาจจะล้ำนิดๆนะเราต้องดัดให้มันสวยเดี๋ยวเราใส่ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยดัดให้มันสวย มันอาจจะ ไม่พอดีเป๊ะในแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อที่เขาทำมา ใส่ตรงนี้สำคัญนะเวลาใส่ก็ต้องใส่ให้ให้ตรงล็อกของเขา อ่าพอเรากดเข้าไปแล้วมันก็ดังกึกนิดนึงนะส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ดัดสายนิดนึง ดัดสายให้เขาเนียนแล้วก็แนบไป นะบางรุ่นตรงนี้จะมีเทปกาวนะที่ไว้สำหรับกดตรงนี้ เพื่อให้เขาแนบไป อ่า โอเค อ่าลำดับต่อไปเราก็ต้องเอาซ็อกเก็ตนะซ็อกเก็ตตรงนี้นะเนี่ยที่เป็น communication ระหว่างตัวเมนบอร์ดกับตรงชุดไอ้พวกหูฟังชุดชาร์จชุดอะไรทั้งหลายนะเราก็เสียบขึ้นไปได้ นะ ดูกันอ่าเราก็เอาเทปของเรานะเมื่อกี้ที่เราลอกออกมานะแปะคืนลงไปนะเทป B นะเห็นไหมแบตเตอรี่แท้กับแบตเตอรี่ที่เป็นเครื่องเทียมมันจะไม่มีแบตเตอรี่ A ตรงนี้นะเมื่อกี้ที่เราเปรียบเทียบให้ดูเนี่ยแบตเตอรี่ของแท้มันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีไอ้แถบตรงนี้ไว้สำหรับดึงแบตเตอรี่ออกส่วนแบตเตอรี่ของที่เป็นของเทียบมาเนี่ยมันก็จะมีแค่มันจะไม่มีแบตเตอรี่อย่างนี้ดังนั้นรอบต่อไปเวลาเราจะเอาแบตเตอรี่ออกก็จะยากขึ้นนะเพราะมันไม่มีตัวรั้งละไม่มีตัวดึง โอเค ชุดต่อไปเราก็เอา เอาตัวซ็อกเก็ตเสียบใส่เข้าไปเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็ใส่ไปสองซ็อกเก็ตละอย่าลืมเราเหลืออีกหนึ่งซ็อกเก็ตนะที่ต้องใส่ให้เรียบร้อย โอเค ชิ้นต่อไปที่เราจะต้องใส่ก็คือโมดูลนี้นะซึ่งโมดูลนี้นะก็จะมีซ็อกเก็ตที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะที่ต้องยัดเข้าไปก่อนที่อยู่ตรงนี้นะอ่านี่จะยากนิดนึงละนะอ่า เราก็ต้องเล็งให้ใกล้เคียงก่อนว่าเขาอยู่ตรงไหน นะ และเราจะได้ทำการเอาซ็อกเก็ตเขาใส่ลงไปได้ อ่าโอเคเข้าตำแหน่งเรียบร้อยแล้วก็พับเอาหน้าจอเขาใส่ลงไป โอเค อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็ไล่ขันน็อต นะ เราขันน็อตตัวนี้ก่อนตัวที่เราออกมาตัวสุดท้ายซึ่งเป็นน็อตสีเขียวนะแล้วก็มีโลโก้มีแปะอยู่เมื่อกี้นี้นะก็คือรูนี้ คือรูนี้ อ่าน็อตตัวเล็กทีเดียวขันพอตึงมือพอนะ โอเคแล้วเราก็เอาโมดูลกล้องใส่ไป ตัวฝาครอบเลนส์นะแล้วก็ใส่ลงไป แล้วเราก็ขันน็อตให้ครบทุกตัว นะเขามีจุดลอกของเขามาให้เสร็จสับ นะ แล้วก็มีรอยปากให้เราเรียบร้อยอ่าเราก็ทำการลอกออกมา ลอกออกมาทั้งตัวเลยอุ้ยอุ้ย ลอกไม่ได้ ตรงนี้ต้องค่อยลอกเบาๆนะอ่าโอเคยางไอตัวขอบยางเขาก็จะได้ยังอยู่อ่าโอเค อ่าถือว่างานเนี้ยเนี่ยมีกาวมาให้เสร็จสับนะเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่ประกบอย่างเดียวแต่ก่อนที่เราประกบเดี๋ยวเราจะต้องมารื้ออีกหลายรอบเราลองตรวจสอบก่อนว่าแบตเตอรี่ที่เราใส่ลงไปใหม่เนี่ยมันใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะ น็อตไปครบแล้วใส่สายโมดูลโมดูลอะไรไปเรียบร้อยนะเราทำการเปิดเครื่องทดสอบก่อนว่าแบตเตอรี่ที่เราใส่ไปใหม่มันใช้ได้ปะ โอเคเราเปิดเครื่องทดสอบแล้วนะเดี๋ยวเรา อ่าเราใส่ password เรียบร้อย นะโอเคเครื่องก็กลับมาทำงานปกติตอนนี้แบตเตอรี่มีอยู่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะก็ ดูแล้วไอ้โมดูลที่เราใส่ไปอุปกรณ์ที่เราใส่ไปก็เรียบร้อยทำงานได้ค่อนข้างจะปกตินะเดี๋ยวเราก็ปิดฝาหลังก่อนปิดฝาหลังเราก็ตรวจสอบดูนะตามตะเข็บต่างๆว่ามันยังมีกาวหรือมีอะไรหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะ เนี่ยเราก็เอาออกให้หมดนะเราจะได้ไม่ไม่มีปัญหาว่ามันรั่วหรือกันน้ำไม่ได้ นะ ก็ตรงนี้เท่าที่ดูก็มีคราบกาวเหลืออยู่นิดหน่อยนะเดี๋ยวเราทำการขูดออก นะจะเป็นคราบกาวเล็กๆ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ประกอบร่างเข้าไปเหมือนเดิม ก็ น่าจะยังใช้งานได้อีก นานพอสมควร